จุดเด่นของเรื่องกาจิอาคุตะนะครับคงหนีไม่พ้น world building ที่มันยิ่งใหญ่ และอาจารย์อุรานะเคนะครับผู้แต่งของเรื่องที่ใส่ใจลงรายละเอียดให้กับมันมากมายเหลือเกิน แต่ในโลกมาก detail ของกาจิอาคุตะนี้นะครับมันก็ยังคงมีปริศนามากมายอยู่เหมือนกัน ที่รอคุณมาค้นพบ ฉะนั้นวันนี้ผม KiAnime นะครับจะรวบรวมปริศนาจากเรื่องกาจิอาคุตะที่ยังคงไม่ได้รับคำตอบมาจนถึงปัจจุบันมานำเสนอให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go โดยคลิปนี้นะครับก็จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของมังงะเพื่อนำเสนอและยกตัวอย่างข้อมูล ฉะนั้นถ้าใครซีเรียสกับการโดนสปอยเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ เอาจริงๆนะครับปริศนาบางอย่างของกาจิอาคุตะที่มีนักทฤษฎีอนิเมะตั้งไว้เนี่ยบางข้อนะครับก็โดนอาจารย์อุรานะเคเนี่ยปัดตกไปแล้วในแบบภาษาญี่ปุ่น ซึ่งบางอย่างเนี่ยผมก็ไม่อาจจะหาเจอ ฉะนั้นถ้าใครรู้ข้อมูลที่แม่นยำถูกต้องเนี่ยก็คอมเมนต์แย้งผมมาได้เลยนะครับ โดยปริศนาแรกที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือโลกเบื้องบนของกาจิอาคุตะเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง ในจักรวาลกาจิอาคุตะนะครับโลกเบื้องล่างเนี่ยก็คือโลกทุกวันนี้ของพวกเรา คือโลกนี้นะครับมันมีเทคโนโลยีจากยุคเก่าๆของเราแบบเห็นได้ชัด แถมตัวละครเนี่ยยังเคยพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าโทรศัพท์ด้วย แต่ด้วยขยะจากโลกเบื้องบนนะครับที่ถูกทิ้งลงมาและสั่งสมทุกวันทุกวัน โลกเบื้องล่างที่เป็นที่ดำเนินเรื่องหลักเนี่ยก็เลยกลายเป็นแบบในเนื้อเรื่องนี่แหละ แล้วโลกเบื้องบนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เป็นฝีมือของใครกัน ใครกันแน่ที่มีพลังที่สามารถสร้างเกาะลอยฟ้าขนาดยักษ์ให้เคลื่อนไหวไปมาในโลกนี้ได้ ซึ่งไอการเกิดของมันน่ะผมว่าเราก็พอจะเข้าใจได้นะครับเพราะโลกของกาจิอาคุตะเนี่ยมันก็จะมีพลังพิเศษที่มาสถิตที่ในสิ่งของ ซึ่งเราเนี่ยก็จะเรียกมันว่าจิงกิ ซึ่งการจะมีเกาะลอยฟ้าเกิดมาก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะขนาดหัวหน้านักทำลายอย่างโซดิลนะครับยังสามารถสร้างฮันจูเทียมนะครับสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่อยู่ในโลกเบื้องล่างเนี่ยขึ้นมาได้เลย ฉะนั้นเกาะเทียมก็คงเป็นอะไรที่เป็นไปได้ มันอาจจะเป็นจิงกิของใครสักคนก็ได้ ซึ่งผมมองว่าการเป็นจิงกิของใครสักคนเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมาก หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติก็ได้เช่นกัน แบบอยู่ๆเกิดปรากฏการณ์อะไรสักอย่างมา และทำให้โลกส่วนนั้นเนี่ยลอยขึ้น กลายเป็นโลกเบื้องบน แต่ถ้าจู่ๆโลกเบื้องบนเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ คนจากโลกเบื้องล่างเนี่ยก็คงรับรู้และจดบันทึกแล้วว่ามันเนี่ยเกิดขึ้นมาโดยใครและเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ แต่นี่แหละคือความพิศวงของโลกของกาจิอาคุตะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดไปแล้วเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของโลกใบนี้นั้นนะครับจะหายไปจากบันทึกทั้งหมด และด้วยเหตุนี้เองนี่แหละ มันจึงทำให้ทุกปริศนาของกาจิอาคุตะเนี่ยน่าสนใจ เพราะว่ามันเนี่ยมีพลังคอยปิดบังความจริงนี้อยู่ และถ้าเราเคลียร์คนที่ใช้พลังนี้ หรือแก้ไขเงื่อนไขของโลกใบนี้ได้ ปริศนาทุกอย่างเนี่ยมันจะกระจ่างมากขึ้น คือแบบตอนนี้เรา no idea มากว่าโลกเบื้องบนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะบันทึกก็ไม่มี คนใช้อะไรก็ไม่เห็น แล้วคุณล่ะครับคิดว่าโลกเบื้องบนเนี่ยเกิดมาได้ยังไง ก็คอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะ ปริศนาถัดมาผู้เฝ้าดูคืออะไร แล้ววิธีข้ามไประหว่างสองโลกนี้ต้องข้ามยังไง ผมเนี่ยเอาสองเรื่องนี้มารวมเป็นหัวข้อเดียวกันเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันมากๆ ซึ่งผู้เฝ้าดูเนี่ยมันก็คือสิ่งมีชีวิตประหลาดนะครับที่นั่งอยู่ระหว่างโลกเบื้องบนและโลกเบื้องล่าง โดยจะมีรูปร่างเป็นมนุษย์ร่างผอมนะครับนั่งงอตัวอยู่ตรงนั้น ซึ่งรูโดนะครับก็จะได้พบเห็นมาจากมุมข้างๆ ในตอนที่เขาเนี่ยโดนโยนลงสู่โลกเบื้องล่าง และเราจะพบเจอเขาอีกครั้งนะครับใน โอ พี ที่สอง อ๋อ อันนี้ไม่นับ และเรานะครับจะได้พบเจอเขาอีกครั้งนะครับในตอนท้ายของศึกนักเก็บกวาดที่ดวลกับนักทำลาย ซึ่งโซดิลนะครับต้องการที่จะทดสอบการข้ามเขตแดน โดยการใช้ฮันจูเทียม ซึ่งจากข้อมูลของคอวัตและโซดิลนะครับก็บอกได้ว่าเขตแดนเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ระหว่างโลกเบื้องบนและโลกเบื้องล่าง ที่ใครก็ตามนะครับที่พยายามจะไปโลกเบื้องบน ว่ากันว่าจะเสียชีวิตทันทีที่ก้าวข้ามเขตแดนนั้น ซึ่งในตอนที่โซดิลทดสอบการข้ามเขตแดนนะครับก็มีคนได้ข้ามเขตแดนไปทั้งหมดนั่นก็คือเนลเดเอนจินโบรกีตาเดียซังกะริโยและรูโดไม่น่าจะตกใครนะ โดยโซดิลบุนดุสแจปเปอร์และคูโทนี่นะครับก็ได้หนีออกมาก่อนผ่านท่อของคูโทนี่ส่วนฟูเนี่ยน่าจะแปลงร่างเป็นฮีนะครับและก็หนีไปเช่นกัน ซึ่งคนที่ข้ามเขตแดนไปก่อนนะครับอย่างเนลเดก็ได้พึมพำในใจว่าเมื่อข้ามเขตแดนไปแล้วเนี่ยของสำคัญทั้งหมดเนี่ยจะถูกขโมยไป และเขตแดนเนี่ยก็คือผู้เฝ้าดู ส่วนนักเก็บกวาดทุกคนนะครับก็รอดกลับมาได้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่านักเก็บกวาดเนี่ยน่าจะยังไม่ทันข้ามเขตแดนแบบเนลเด้หรือเปล่า แต่ดูจากประโยคของโซดิลเนี่ยผมว่าก็คงข้ามแล้วแหละ ซึ่งเรื่องเขตแดนนะครับโซดิลเนี่ยก็ยังให้ข้อมูลเสริมอีกว่า ที่มันไม่เคยมีใครข้ามเขตแดนไปได้เนี่ยเพราะมันเคยมีพลังแห่งการปกป้องสถิตอยู่ คือตรงนี้นี่ question mark ตัวใหญ่ขึ้นเลยนะ ซึ่งผมก็เดาว่าพลังแห่งการปกป้องนั้นน่ะก็น่าจะเป็นผู้เฝ้าดูที่นั่งเฝ้าอยู่นี่แหละ ส่วนเงื่อนไขในการข้ามเขตแดนตอนนี้นะครับที่ผมเดาเองเออเองเนี่ยเงื่อนไขเนี่ยคือการมองของผู้เฝ้าดูเว้ยอย่างในกรณีของเนลเด้นะครับเธอเนี่ยได้จ้องมองและสบตากับผู้เฝ้าดู จึงทำให้เธอนั้นเนี่ยไม่รอดจากเขตแดน ส่วนพวกนักเก็บกวาดนะครับทุกคนเนี่ยก็รอดออกมาได้ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้โดนเฝ้าดูโดยผู้เฝ้าดูพูดอะไรวะเนี่ยซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับตอนที่รูโดลงมาในตอนแรกนะครับที่เขาเนี่ยก็ไม่ได้โดนผู้เฝ้าดูเนี่ยมองเหมือนกัน เพราะว่าเขาเนี่ยเห็นผู้เฝ้าดูจากมุมข้างๆนะครับก็เลยตกลงมาได้อย่างปลอดภัย ไม่เหมือนกับชาวโลกเบื้องบนคนอื่นนะครับที่เขาบอกว่าใครตกมาก็ตุย ซึ่งอันนี้บอกเลยนะครับว่าไม่รู้นะครับว่าอาจารย์อุระนะเนี่ยปฏิเสธไปหรือยัง แต่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้อยู่นะ คืออันนี้บอกเลยว่าผมเดาล้วนๆ แต่ถ้าจะเอาอันที่ไม่เดาเลยนะฮะ นั่นก็คือเรื่องที่กาจิอาคุตะฉบับมังงะเนี่ยมีเซตแล้วโว้ย โดยมังงะเล่ม สิบสาม และ สิบสี่ จากกาจิอาคุตะนะครับก็จะมีเซตพิเศษ โดย Special Set เนี่ยคุณก็จะได้โปสเตอร์ ปกพิเศษ clear card โปสการ์ด และมังงะสองเล่ม ส่วน Complete Set เนี่ยก็จะได้เหมือน Special Set และเพิ่ม acrylic standee แก๊งทีมอาคุตะไป บอกเลยวางที่ไหนก็ cool โดย สอง เซตนี้นะครับ เปิด pre แล้ววันนี้ถึง สอง พฤศจิกายนที่ phoenix dot com ใส่โค้ด KiAnime สองห้าสี่ ตอนจ่ายได้ลด ห้าสิบ บาท ใช่เลยครับ อยากขายของต่อ ซึ่งเรื่องการขึ้นไปโลกเบื้องบนเนี่ย สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็มีเจ้าหน้ากากนี่แหละ ที่ข้ามไปมาไม่ใช่แค่ขึ้นข้างบน แต่เขายังสามารถลงด้านล่างได้ด้วย โดยเราไม่รู้เลยว่าเงื่อนไขนั้นคืออะไร แต่ถ้าเอาที่ผมคิดนะ หน้ากากอาจจะมีส่วนหรือเปล่า กับการจ้องมองผู้เฝ้าดู ซึ่งอันนี้มั่วนะครับ เพราะมันเดายากจริง ๆ ว่าเงื่อนไขเนี่ยจะคืออะไรกันแน่ ส่วนผู้เฝ้าดูคือตัวอะไรเนี่ยมันก็เป็นไปได้หลากหลายเลยครับคือมันอาจจะเป็นตัวฮันจูนะครับที่โคตรทรงพลังเฉยๆก็ได้เหมือนกับตัวผู้ปกครองนะครับที่พวกรูโดได้เจอตอนไปล่านักขายข้อมูลคุโระหรืออาจจะเป็นอดีตมนุษย์นะครับที่ใช้พลังหรือโดนพลังทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นแบบนั้นก็ได้เหมือนกับตอนนี้นะครับที่ไมโมเนี่ยใช้พลังให้ตัวเองเนี่ยก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ไปนั่นเองคือตอนนี้นะตัวตนของผู้เฝ้าดูเนี่ยจะเป็นอะไรเลยก็ได้ฉะนั้นมันยังเป็นปริศนาอยู่แน่นอนทั้งเงื่อนไขการขึ้นลงนะครับและตัวตนของผู้เฝ้าดูปริศนาถัดมาเอนจินเป็นใครกันแน่คือเอนจินนะครับเป็นคนที่เปรียบเสมือนพ่อเปรียบเสมือนครูของเหล่านักเก็บกวาดทีมอาคุตะซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าในนักเก็บกวาดเนี่ยก็จะมีแบ่งย่อยเป็นทีมๆไปซึ่งแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีมาทำงานร่วมกันอยู่บ้างซึ่งก็จะประกอบไปด้วยทีมอาคุตะนะครับกับทีมเอ็นจีนั่นแหละทีมอีเกอร์ทีมชายและทีมบิวตี้กับแดงเจอร์นะครับที่บอกเลยว่าเห็นตัวน้อยมากและปิดท้ายด้วยทีม front ของเซมิลนะฮะที่ขึ้นตรงต่อบอสรวมเป็นทั้งหมดหกทีมซึ่งทีมอาคุตะของเอ็นจินเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยรูโดเอ็นจินซังกะริโยเอชาและชิคาเงะโดยเอ็นจินนะครับก็ได้ชวนทุกคนมาเป็นนักเก็บกวาดรวมถึงคอยดูแลสั่งสอนเป็นอย่างดีแต่ทว่านะครับปริศนาของเอ็นจินนั้นก็มาจากรอยสักของเขาที่มันคลับคล้ายคลับคลาเหลือเกินกับก้อนเมฆระหว่างโลกเบื้องบนและโลกเบื้องล่างและผู้เฝ้าดูนะครับที่อยู่ระหว่างกลางตรงนั้นซึ่งนอกจากความน่าสงสัยของรอยสักแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของตัวชื่อด้วยที่เขานั้นปิดบังเอาไว้และใช้แค่ฉายาที่ผู้มีพระคุณตั้งให้อย่างเอนจินที่มีความหมายว่าผู้เชื่อมโยงทุกคนเอนจินครับก็เลยได้ทำหน้าที่คอยเชื่อมโยงและช่วยเหลือทุกคนอยู่ตลอดซึ่งนอกจากรอยสักเอนจินเนี่ยก็ยังมีปริศนาอีกแบบทำไมเขาถึงไปบังเอิญบังเอิญเจอรูโดนะครับได้ในจังหวะที่เหมาะเหม็งสุดๆในเขตต้องห้ามสุดแสนอันตรายแม้เขาจะทำตัวดูเหมือนว่าถ้ารูโดใช้การไม่ได้ก็จะไม่พามาก็เถอะและปิดท้ายนะครับก็คือของในกระเป๋าของเขาที่เขาเนี่ยจะใช้มันในยามฉุกเฉินตอนที่นักเก็บกวาดกำลังเข้าตาจนแบบมันจะเป็นไอเทมแบบไหนกันนะที่เขาต้องปิดบังไว้กับทุกคนและถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆเนี่ยจะไม่เอามาใช้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นของเก่าจากผู้มีพระคุณก็ได้ไงก็เลยต้องใช้ตอนที่สำคัญจริงๆหรือมันอาจจะเป็นซีรีส์ผู้เฝ้าดูหรือมันอาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นที่แบบว่าเราคาดเดาไม่ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าในกระเป๋าของเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ไอ้มังงะตอนล่าสุดเนี่ยฉุกเฉินจริงๆละผมว่ามีโอกาสได้เห็นคือตัวของเอนจินนะครับก็มีเรื่องให้น่าสงสัยแหละแต่ส่วนใหญ่นะครับเวลาเจอเหตุการณ์อะไรเนี่ยเขาก็ react จริงๆมาช่วยจริงๆและใส่ความรู้สึกนะครับและนึกถึงคนอื่นจริงๆด้วยการกระทำแบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้ความน่าสงสัยในตัวของเขาเนี่ยลดลงคือเขากระโจนตัวเข้าหาปัญหาเพื่อช่วยคนอื่นจริงๆนะครับเหมือนที่คุโระบอกอะแต่นั่นแหละทุกอย่างของเอนจินครับก็ยังเป็นปริศนาต่อไปปริศนาถัดมาทำซี่ทำไปทำไมผมเตือนไปแล้วนะฮะว่าคลิปนี้เนี่ยมีการเปิดเผยเนื้อหาของมังงะฉะนั้นทุกคนที่มาถึงตรงนี้นะครับก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าทัมซี่คือเจ้าหน้ากากโดยทัมซี่นะครับก็ได้บอกนะครับว่าเขาเนี่ยไร้ซึ่งความเกลียดชังและความโกรธแค้นเขาเนี่ยมีสิ่งที่ถูกต้องนะครับเป็นสิ่งที่เขาจะเกาะติดและยึดติดตลอดไป นั่นก็คือรูโด และสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดนั้น มันคือการแสดงความรักที่เขาจัดการเร็กจับอาโมก็เพื่อจะแกล้งรูโดนะครับและทลายเปลือกในใจของรูโดที่เซมิลเนี่ยบอกว่ามันอาจจะเป็นพลังในการทำลายล้างโลกได้เลย ฉะนั้นนะฮะทัมซี่อาจจะไม่ได้ทำไปเพราะความรักอย่างเดียว เพราะมันอาจจะมีคนบงการนะครับเพื่อจะใช้พลังของรูโดในการทำลายล้างโลก ซึ่งมันอาจจะเป็นความต้องการของทัมซี่ก็ได้ แบบไร้ซึ่งความเกลียดชังไร้ซึ่งความแค้นนะครับมีแต่ความรักให้มวลมนุษย์และรูโดที่ทำให้ทุกคนเนี่ยไปหวั่นพร้อมกัน ไม่รู้เหมือนกันออกทรงมั่วเนี่ยแล้วที่น่าสงสัยที่สุดนะครับก็คือไอหมอนี่เนี่ยเห็นรูโดมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว หรือว่า เพราะว่าปริศนาอีกอย่างนะครับนั่นก็คือพ่อของรูโดเป็นใครวะคือถ้าเป็นแม่ของลูฟี่เนี่ยฮะคือมันไม่มีพูดถึงก็คือไม่มีพูดถึงไงแม้คนจะตั้งทฤษฎีว่าคนนี้เป็นแม่ของลูฟี่ก็ตามอ่ะแต่เรื่องของพ่อรูโดนะครับมันมีพูดถึงไงฉะนั้นคุยได้เพราะในตอนนี้นะครับตอนที่มังงะถึงตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เรื่องที่เรารู้เกี่ยวกับพ่อรูโดเนี่ยคือพ่อของเขานะครับเป็นฆาตกรโหดจนต้องโดนโยนลงไปในโลกเบื้องล่างนะครับและเขาเนี่ยก็เป็นคนสร้างแผลที่มือและที่ใจให้กับรูโดเพราะว่ารูโดเนี่ยโดนกล่าวหาว่าเป็นลูกฆาตกรตั้งแต่เด็กคือนอกเหนือจากสองสิ่งนี้นะครับเรื่องที่เรารู้อีกอย่างเนี่ยก็คือชื่อของเขาอย่างอัลโตชัวเบรกซึ่งผมเดาเลยนะว่าเขาเนี่ยน่าจะรอดจากการโดนโยนลงมาแหละหรือไม่เขาก็เป็นคนที่มีความสามารถนะครับในการขึ้นลงโลกทั้งสองใบได้เพราะตัวของกันเทสนะครับที่เป็นเจ้าของโชเกอร์ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเขาอยู่ซึ่งในมังงะตอนนี้เนี่ยยังไม่เฉลยนะครับแต่ผมเดาไว้เลยว่ามันมีหนึ่งคนละกันที่พอจะมีภาพเป็นพ่อรูโดได้แต่อย่าให้เป็นเลยขอเป็นตัวละครใหม่แล้วกันปริศนาอีกอย่างอย่างพลังของคอวัสคือทุกครั้งที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับจิงกิหรือตัวละครจากกาจิอาคุตะนะครับก็จะมีคำถามมาตลอดเลยพลังของคอวัสคืออะไรบอกตรงๆครับผมก็ไม่รู้เพราะว่าคนในนักเก็บกวาดเนี่ยก็ยกย่องให้เขาเป็นผู้รู้และดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะรู้อนาคตในหลายๆครั้งทั้งตอนที่รู้ว่าผู้คุมเนี่ยจะมาที่กองบัญชาการนักเก็บกวาดแถมเซมิลก็ยังบอกนะครับว่าบอสนั้นเห็นบางอย่างในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยฉะนั้นพลังของเขาเนี่ยก็อาจจะมีส่วนในการมองเห็นอนาคตแต่พลังของเขานะครับไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะครับที่ผมเนี่ยสงสัยเพราะว่ารอยสักของเขานะครับโคตรจะน่าสงสัยเลยเพราะว่ารอยสักของเขานะครับมันขยับเขยื้อนได้และดูเหมือนจะปรับเปลี่ยนตามอารมณ์ของเขาเอ๊คือแบบมันคือจิงกิเหรอหรืออีกตัวตนหรือพลังพิเศษอะไรคือไม่รู้เลยแบบเป็นปริศนามากๆจริงๆแต่ไอเรื่องที่น่าสงสัยที่สุดของคอวัตเนี่ยคือเหมือนเขารู้กันกับทัมซี่อะใช่ปะแบบตอนเขามองตาก็รู้ใจกันอะไรประมาณนั้นแต่อันที่ผมสงสัยที่สุดเลยคือไอตอนที่ฟอลโล่เนี่ยได้กลายเป็นกิฟเวอร์เขาก็ถามฟอลโล่ว่าได้ใช้พลังตอนใส่ถุงมืออยู่เหรอแบบถามทำไมแล้วใส่ถุงมือทำไมแล้วทำไมทำหน้าเครียดทำหน้าเคร่งคือแบบใส่ถุงมือดูดพลังไว้เหรอทำให้ฟอลโล่ใช้พลังไม่ได้เหรอหรืออะไรเอ๊น่าสงสัยโคตรๆเลยนี่หว่าทั้งตัวตนนี่ครับพลังแล้วก็บุคลิกความจริงใจเนี่ยทุกอย่างเป็นปริศนาทั้งหมดเลยสำหรับคอวัสเอาหาเอาจริงเอาจริงไม่ได้เอาหาอันนี้ผมลืมไปเลยเร็กได้ของจากซีรีส์ผู้เฝ้าดูมาได้ยังไงอย่างที่รู้นะครับว่าคนจากโลกเบื้องบนกับโลกเบื้องล่างเนี่ยคนจากโลกเบื้องล่างเนี่ยขึ้นมาโลกเบื้องบนยากมากๆเพราะว่ามันมีเขตแดนกั้นอยู่ซึ่งซีรีส์ผู้เฝ้าดูเนี่ยก็เป็นของที่อยู่กับโลกเบื้องล่างมาอย่างช้านานแล้วทำไมเร็กนะครับที่เป็นคนดูแลรูโดที่โลกเบื้องบนเนี่ยถึงได้มีของจากซีรีส์ผู้เฝ้าดูนะครับทั้งตัวของ ทรี อาร์ ของรูโดนะครับที่เป็นถุงมือ และตัวที่เป็นหนังสือนะครับที่เขาเนี่ยถืออยู่ตลอดไม่รู้หนังสือหรือสมุด และมันยิ่งน่าสงสัยขึ้นอีกนะครับกับไทม์ไลน์การขึ้นลงของเจ้าหน้ากากว่ามันใกล้เคียงกับการตกลงมาของรูโดมากๆ แล้วเจ้าหน้ากากนะครับตอนขึ้นไปเนี่ยขึ้น สอง คน แต่เวลาลงมาเนี่ยลงมาแค่คนเดียว หรือว่าเร็กนะครับจะคือคนในหน้ากากอีกคนที่โดนกำจัดไปที่โลกเบื้องบนกันแน่ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่ตั้งได้ เอาเป็นว่าตัวตนของเร็กนะครับก็ยังคงเป็นปริศนา แต่เรื่องโดนกำจัดจริงไหมผมว่าโดนจริง และเขาได้ของจากซีรีส์ผู้เฝ้าดูมาได้ยังไง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ปิดท้ายปริศนาในเรื่องนี้นะครับกับสมาชิกที่เหลือของนักเก็บกวาด อันนี้มันก็ไม่เชิงปริศนาที่ต้องปิดบังหรือหาคำตอบหรอกแค่เรายังไม่ได้เห็นได้เจอพวกเขามากกว่า อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่านักเก็บกวาดเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน หก ทีม ซึ่งเราก็เห็นหน้าค่าตาไปแล้วล่ะ สี่ ทีมหลักๆนะครับแต่มันจะมี สอง ทีมนะครับที่เราเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นเลย นั่นก็คือทีมของ Danger นะครับที่เขาว่ากันว่าเก่งที่สุดในหมู่นักเก็บกวาด ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็เจอแฝดสอง สองคนนี้เท่านั้น และอีกทีมนะครับก็คือทีมบิวตี้ที่เราเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นใครเลย แบบไม่เคยเห็นจริงๆ ฉะนั้นตอนที่ผมเห็นผ่านไทม์ไลน์ TikTok ว่ามีช่องนึงบอกว่ากาจีจะจบลงใน ยี่สิบ เล่ม เป็นไปได้ยากมากเลยนะ เพราะ สอง ทีมนี้นะ ผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ทีมละ ห้า คนใช่ไหม แต่ทีม Danger เนี่ยเป็นทีมหมาป่าเดียวดายกันก็ว่าไป ฉะนั้นแค่เคลียร์ arc นี้ หรือแค่โชว์ตัวพวกนี้ผมว่ายังไงก็เกิน ยี่สิบ เล่มอยู่แล้วปะเพราะตอนนี้ก็ถึงเล่ม สิบหก แล้วเนาะ ฉะนั้นผมว่าเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับที่จะจบลงใน ยี่สิบ เล่ม ถ้า ยี่สิบเก้า เล่มเนี่ยก็ไม่แน่ แต่ใดๆก็ตามครับอยากเห็นหน้าทีมบิวตี้จังอาจจะเป็นแก๊งสาวสวยสาวเท่ก็ได้ และนี่นะครับคือปริศนาจากกาจิอาคุตะที่ยังคงไม่ได้รับคำตอบข้อมูลผิดพลาดตรงไหนประการใดคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับหรือคุณผู้ชมนะครับมีปริศนาไหนที่ผมตกหล่นไปก็คอมเมนต์มาบอกผมได้เช่นกันนะครับถ้ามีคนคอมเมนต์มาเยอะๆอาจจะมี part สองนะสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณ member ทุกคนที่สมัครเข้ามาสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย